สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อันนี้นะ ผมนะมีข้อสงสัยมากๆเลยนะเพื่อนๆครับผม อันนี้ผมอยากพูดถึงวันเนี้ยผมอะมีของมาส่งนะครับ คือผมก็ลองดูเนาะ ลองดูว่าเฮ้ย ของราคา 19 บาท เห็นในแอปละ เห็นในแอปละ แล้วก็เฮ้ย มันมาจากต่างประเทศเว้ย 19 บาท ผมอยากจะลองซื้อหนวดปลอมมาใส่เล่นดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็ไปสั่งซื้อนะครับผม สั่งซื้อผ่านแอปออนไลน์นี่แหละนะครับผม แล้วลองซื้อดูจ่ายเงินไป เอ้าวันนี้ของมาส่งนะครับ เฮ้ยแต่ผมแปลกใจมากเฮ้ยแล้วเขาได้กำไรอะไรวะเนี่ยนะครับผม คือผมคิดว่าพ่อค้าแม่ค้าจีนเนี่ย จิตใจเขาทำด้วยอะไรเนาะ <laughs> ผมแค่สั่งซื้อไอ้หนวดปลอมอะราคา 19 บาทเองนะ คือก็ยังมาส่งนะครับโห hard sell โคตรๆต้องบอกงี้เลยนะ hard sell โคตรๆเลยทีเดียวนะครับผม เขาจะเอากำไรมาจากไหนวะเนี่ย คือผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าราคาของไม่กี่บาทเนี่ยมาจากต่างประเทศด้วยนะครับผมเขาส่งมาให้ลูกค้าเนี่ยต้นทุนค่าขนส่ง ค่าน้ำข้ามทะเล ป่าเขาลำเนาไพรหรือว่าเส้นทางธรรมชาติอะไรก็แล้วแต่เนาะ <laughs> ผมก็ไม่รู้มาทางไหนนะ ผมว่ามันต้องมีต้นทุนนะค่าขนส่งเนี่ยแล้ว19 บาทอ่ะมันเป็นไปได้เหรอเป็นไหมคือผมลองสั่งของจากจีนมานะมันลองมาดูสิอะไรเงี้ย แล้วจะบ้ามาส่งพอไหมโอ้วันนี้ครับของมาส่งนะของที่เป็นหนวดปลอมราคาแค่19 บาทเนี่ยที่ผมสั่งซื้อมาเนี่ยตรงปกด้วยนะคือผมสั่งไปประมาณวันที่21นะของมาประมาณวันเนี้ยวันที่29เนี่ยประมาณ 8-9 วันนะครับ มาถึงนะ เฮ้ยไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะครับผมมองว่าเฮ้ย แล้วของที่ผมแล้วผมเช็คของนะมันก็ตรงปกนะ19 บาทก็ใช้ได้นะ <laughs> มันน่าอัศจรรย์ใจสำหรับผมนะผมมองว่าอย่างนั้นนะคือผมมองว่าเฮ้ยโลกของเรามันแคบลงหรือเปล่าวะหรือว่ามันเป็น global มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เมื่อก่อนนะผมคิดว่านะการสั่งซื้อของจากต่างประเทศเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆเลยนะเพื่อนๆแต่ณปัจจุบันนะครับเขามาส่งนะ ผมดูในแอปอะในแอปสั่งของอะมันจะมีติดตามสถานะใช่ไหม ติดตามสถานะว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมไปดูอะ ดูแมปการเส้นทางการแทร็กมา โอ้โหร้านอยู่แถวเมืองอะไรอะมณฑลไอยีวู่ยีวู่อะไรไม่รู้ผมดูในแอปอะโคตรไกลอะโคตรไกลอะคือไปดูแผนที่นะไปดูแผนที่อยู่ทางตอนเหนือของจีนนู่นอะบนนู่นอะอยู่ติดกับนู่นอะแถวรัสเซียแถวรัสเซียแถวนู้นเลยอะขึ้นไปนู่นอะ แต่เขามาส่งนะครับเหลือเชื่อมากๆนะ ราคา 19 บาท ป๊าด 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 มาส่งให้นะครับผม คือผมก็ทำให้ผมคิดสงสัยมากๆเลยว่าเขาได้กำไรยังไงวะเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ ค่าขนส่งค่าน้ำมันเนี่ย มันก็หมดไปแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ใช่ไหมฮะ หรือว่าผมคิดเอาเองนะว่า หรือว่ารัฐบาลจีนเขาสนับสนุนเรื่องการส่งออกอะไรอย่างงี้วะ แบบว่าสนับสนุนการที่ว่าให้ ของจีนอะผลิตแล้วก็ส่งผลักดันให้ส่งออก ภายในประเทศนอกประเทศอะ ก็เลยแบบว่า support เรื่องค่าขนส่ง ค่าใช้จ่ายเรื่องค่าขนส่ง รัฐบาล support ให้เหรอ ใช่ไหม แบบว่า เอ้ย ส่งฟรีเลย ใครอยากส่งขายไปออกไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ระบบขนส่งทั่วโลกอะไรเงี้ย คือส่งไปทั่วโลกเลยอะไรเงี้ย ใครมีของก็ไปส่งพ่วงไปทุกวัน ก็ประมาณว่า จีนระบายสินค้ากระจายสินค้าทุกวันใช่ไหมครับ เขาก็ส่งออกมีหลายๆเส้นทางเงี้ย วันนี้ใครมาส่งก็เอาไปพ่วงพ่วงติดพ่วงติดพ่วงติดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็กะเกณฑ์ได้ว่าเออประมาณกี่วันกี่วันอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นเหรอ อันนั้นผมคิดนะ ผมคิดแบบตื้นๆเลยนะ ว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับผม ความน่ากลัวเพื่อนครับ ความน่ากลัวของเรื่องนี้นะ เรื่องการคู่ค้าคู่แข่งเนี่ยคู่แข่งทางการค้าอย่างจีนอย่างเงี้ย ผมมองว่าพ่อค้าแม่ค้าไทยนะ อาจจะตายเรียบนะ อาจจะตายเรียบเลยนะ ผมมองว่าอย่างนั้นนะ เพราะเนี่ยเพราะอะไรใช่ไหมผมวิเคราะห์อย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ผมคิดว่านะ ความ hard sell ของบ้านเรายังสู้เขาไม่ได้นะ เอาง่ายๆนะครับ เดี๋ยวหาว่าผมอวยอีกนะครับ ผมว่าพ่อค้าแม่ค้าทั่วโลกอะนะมันก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีปะปนกันไปนะ ผมก็ยังเคยสั่งซื้อแบบว่าของจากจีนสั่งอย่างหนึ่งแต่กลับได้ลูกประคำมานะโคตรฮาเลยนะครับ <laughs> ก็เคยเจอนะ แต่ระบบของเขาก็ดีนะ แบบว่าผมแจ้งข้อพิพาทไปเขาก็คืนเงินมาให้นะครับ เออ แต่ร้านนั้นผมว่าน่าจะโดนแบนไปแล้วล่ะ คือไม่ซื่อสัตย์กับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ผมว่าบ้านเราอะถ้าจะสู้นะในมุมผมนะ ที่ผมเคยซื้อของออนไลน์นะผมว่าความซื่อสัตย์กับลูกค้าเอาใจใส่ตอบเร็วส่งของเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็เมื่อของมีปัญหาเคลมได้เร็วนะไม่งุ้งงิทำให้ลูกค้าเสียความรู้สึกอันนี้ดีนะเออมันจะทำให้มีโอกาสที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำได้อีกนะเออ อันนี้มุมมองผมนะ มุมมองผมนะเออแต่ผมก็ยังงงอยู่ว่า เขาจะเอากำไรมาจากไหนวะ19 บาทเนี่ยต้นทุนมันกี่บาทวะเนี่ย <laughs> นะครับ